มาฉลองแชมป์ถึงเลสเตอร์เลยครับผมและวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสได้ลงไปสนามฉลองกับนักเตะด้วยนะครับนี่กับเจมี่วาร์ดี้ฮะเขาบอกว่าถ้าไม่ถอดเสื้อเนี่ยไม่ให้ถ่ายรูปด้วยนะครับโอ้โหมีโชว์ซิกแพคใส่ผมด้วยใครจะไปสู้ไหวล่ะครับพี่โอ้โห
อ้าวพี่ซอยเร็วพี่ซอย
และนี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าสนามนะครับก็จะมีของที่ระลึกมาขายกันนะฮะเฉพาะแมตช์นี้เท่านั้นนะครับไปดูกันครับ
นี่คือธงแชมป์นะฮะ ธงแชมป์ขายเลย
เราจัดเลยก็คืออย่างเช่นสมมติว่าแมตช์นี้ เป็นแบล็คเบิร์นกับเลสเตอร์ก็จะทำมาเฉพาะเลสเตอร์ กับเลสเตอร์ นี่นะคะหน้าบริเวณสนามก็จะมีเบอร์เกอร์ด้วย
น่ากินนะ
และบัตรของเราวันนี้นะครับก็สามารถมารับประทานอาหารที่นี่ได้ก่อนชมเกมครับผมมีให้เลือกทานเยอะแยะมากมายเลยครับ
ไปกินข้าวเถอะ FC ที่นี่คนน่ารักมากครับคนเล็กนิดเดียวเลย
เขายิงทุกนัดเลย ผมเลยเชียร์ครับผมจะมา
หนึ่งสองสาม เย้
ครั้งค่ะ
The Possibility Maker ตรงคอนเซปต์เลย
นี่นะคะป้ายเข้าเรา VIP ของเราค่ะ มาแล้วค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศก่อนเริ่มเกมนะครับนักเตะก็มาวอร์มกันนะฮะโอ้โหอลังการมากแล้วเปิดเพลงกันแบบบิ้วอารมณ์กันสุดๆเลยครับอยากจะชมแล้ว ตอนนี้นะครับนักเตะก็กำลังลงสนามนะครับแล้วดูครับแปรอักษรเป็นวาร์ดี้ nine นะครับผมแล้วก็มีเสื้อวาร์ดี้ด้วยครับสวยงามมากเสื้อเบอร์9นะฮะเอาละครับนักเตะลงสนามแล้วครับนี่นักเตะเลสเตอร์ของเราก็มีทีมแบล็กเบิร์นนะครับก็ยืนปรบมือให้เพราะว่าได้แชมป์มานะครับแล้วก็มาแสดงความยินดีด้วยนะครับผมและก็นี่เป็นนัดส่งท้าย นะครับเลสเตอร์สู่พรีเมียร์ลีกครับ นี่ก็เดอะแก๊งครับผมมาร่วมเชียร์เลสเตอร์ด้วยกันนะครับในทริปนี้นะฮะ
เฮ้ย เอนโซเอนโซ อันนี้ติ๊กกี้โค้ชมงเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วลุแล้วลุแล้วลุแล้วยิง โอ้นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว ไอ้นั่นหมกคืนหลังโอ้ยไม่ล้ำด้วย เจมี่วาร์ดี้
ตอนนี้นะฮะก็เป็นพิธีรับถ้วยแล้วนะครับตอนนี้คนสุดท้ายเดินออกมาครับเจมี่วาร์ดี้กัปตันทีมครับแล้วก็เป็นตำนานนักเตะของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้แห่งนี้ด้วยนะครับผม ก็กำลังเดินไปรับถ้วยนะครับคุณต๊อบก็ยืนรออยู่นะฮะสวมกอดกันหน่อย ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ชมบรรยากาศนะครับยาวต่อเนื่องไปจนถึงชูถ้วยเลยนะครับผมเชิญรับชมกันได้เลยครับ บรรยากาศต้องบอกเลยครับว่าแฟนๆเนี่ยโอ้โหร้องเพลงกันสนั่นหวั่นไหวเลยครับผมด้วยความดีใจนะครับที่ทีมเนี่ยสามารถกลับสู่พรีเมียร์ลีกได้แล้วครับผมและผมก็รอคอยเวลานี้มานานแล้วครับเวลาที่จะได้ลงมาสนาม มาแสดงความยินดีกับนักเตะนะครับผมแล้วก็ทีมผู้บริหารและก็ทีมสตาฟโค้ชนะครับผมไปชมบรรยากาศกันเลยครับ
ว้าว เฮ้ ฉลองแชมป์ครับ ไปแล้ว เอาคู่จิ้นซะงั้นเอา
คู่จิ้นคู่จิ้น
กับอัลไบรตัน คู่หู เอา
พี่ก็ถือกล้องให้
One, two, three, yeah, champion! Thank you very much.
Thank you.
ไปลุ้นกันต่อพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าครับผม ฤดูกาลนี้เราได้เลื่อนชั้นแล้ว แล้วก็ได้ แชมป์แล้วครับ ขอแสดงความยินดีกับเลสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับ